สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนไม่รู้แอดจะทำยังไงดี เพราะว่าในคลิปนี้นั้นแอดจะมาหวีดเรื่องเดียวเลยที่น้องลิซ่าของเรานั้นปล่อยวิดีโอโปรโมท teaser ออกมาแล้วจ้า ต้องเรียกว่าเป็นการใบ้เพลงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งคลิปแรกก่อนหน้านี้ที่น้องลิซ่าปล่อยไปเนี่ยก็จะเป็น 65.8 ล้านกันไปเป็นที่เรียบร้อย ปัจจุบันคนติดตามก็ 8.1 ล้าน แล้วก็คนกดไลค์ 11.1 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหพลุแตกกว่านี้ไม่มีแล้วจ้า แล้ววิดีโอตัวต่อมาที่ปล่อยไม่ถึงชั่วโมงดีตอนนี้ก็แตะไปที่ 2 ล้าน 3 ล้านกันเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันนะจ๊ะทุกคนนะ โดยวิดีโอในรอบก่อนนะถ้าทุกคนสังเกตดีๆก็จะเป็นรูปดาวกับรูปแบบว่าหมุนหมุนดาวอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็มีความเร็วเสื้อเป็นรูปรถอะไรอย่างนี้ มารอบนี้จ้าน้องลิซ่ายังคงใช้หาดสมุยในการโปรโมทเพลงแล้วก็เป็นแบบ teaser ทุกคนเป็นเสียงแผ่น teaser ซึ่งนี่อาจจะเข้าสู่ศักราชใหม่ในการโปรโมทเพลงแล้วใช้ TikTok ใช้แบบหน้าเพจตัวเองในการปล่อย teaser หรือไงกัน โดยที่แบบน้องลิซ่าเดินมาแล้วก็สับๆยั่วๆหมุนไปหมุนมาแล้วแบบเซ็กซี่มาก โอ้ยใส่แว่นแล้วก็ทรงผมชิลๆ cool ๆตามสไตล์คนแบบเป็นอินเตอร์ทุกคนนะแบบ ยังไงดีล่ะ ดูธรรมชาติแต่ก็ดูเท่ แล้วก็ด้วยความเซ็กซี่หุ่นเอวเอยโอ้โหสะโพกเอยชุดเอยอะไรเอยแบบ แล้วรองเท้านี่ส้นสูงแทบจะจิกแอนตี้ตายคาจอไปเลยนะทุกคนนะ ต้องบอกว่า โอ้ยรอบนี้ในแอดเห็นก็แบบว่า fulfill สุดๆ คือคลิปนี้เนี่ยมาหวีดล้วนๆเลยจ้า แล้วน้องลิซ่าก็ยังคงใส่นาฬิกาบูการีบูการี X น้องลิซ่าอยู่นะจ้าในทั้งสองรอบเลยนะจ้าก็เป็นการโปรโมทไปโดยปริยายด้วยนั่นเองนะ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คืออีโมจิที่น้องลิซ่าแปะอยู่ข้างใต้ก็คือ Rockstar แล้วก็ทำท่า Rockstar ในวิดีโอด้วยท่าทางเพลงรอบนี้นั้นจะไม่ได้ธรรมดากันแล้วนะจ๊ะ อาจจะเป็นความแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเป็นเพลงแนวร็อกเป็นเพลงแนวแรป คือพูดไม่ถูกอะแต่ถ้าเกิดถ่าย MV ในประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะมีความ cool ๆชิลๆแบบว่าริมทะเลหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าน้องลิซ่าปล่อย teaser หรือว่าปล่อยในส่วนของวิดีโอรอบที่แล้วบน TikTok เนี่ยก็ใช้ location ในสมุยเป็นหลักในการถ่ายนะจ๊ะลง TikTok อะไรต่างๆนั้น ก็ต้องบอกว่า โอ้ยอากาศก็ร้อนสู้น้องลิซ่าของเราไม่ได้ ก็คือยอมรับเลยว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยมากรี๊ดมาอะไรกับเพื่อนๆนั่นแหละหาคนหวีดด้วยกันนะจ๊ะยังไงใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามใน TikTok หรือช่องทางอื่นๆเนี่ยก็รีบไปกดติดตามน้องลิซ่าไว้นะจ๊ะเพราะว่าเตรียมรับแรงกระแทกได้เลยเร็วๆนี้ MV ปล่อยออกมาแอดว่าทั่วโลกจะต้องร้อนระอุไปด้วยกระแสของน้องลิซ่าอย่างแน่นอนแอดรอฟังเพลงไม่ไหวแล้วแล้วรายชื่อโปรดิวเซอร์เอ่ยคนแต่งเพลงเอ่ย collaboration ต่างๆที่จะตามมามันทำให้เราตื่นเต้นไม่ไหวแล้วว่า partner น้องลิซ่าแต่ละคนธรรมดาที่ไหนละจ๊ะโอ้โห เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆกันประมาณนี้นะจ๊ะแอดขอไปปั่นวิวบน TikTok ของน้องลิซ่าก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า